ครั้งที่แล้วเราประสบผลสำเร็จค่อนข้างมาก ต้องขอบคุณ BIFW ที่ได้เปิดโอกาสให้ FLYNOW กลับมายืนบนเวทีอีกครั้งหนึ่ง แน่นอนทุกคนคาดหวังว่าการกลับมาจะเป็นอย่างไร ผมในฐานะ art di และก็ head designer ไม่อยากทำให้ท่านผู้ชมในงานนี้รู้สึกว่าผิดหวังแม้แต่วินาทีเดียว ครั้งที่แล้วเราพูดถึง reborn ตอนนี้เหลือคำว่า re คำเดียว เป็น chapter 1 ของการ reborn ขึ้นมานะครับ Solar Eclipse คือคอลเลคชันที่เราจะนำเสนอในปีนี้ จันทร์กอดตะวันความห้าวหาญของดวงจันทร์กอดตะวันทั้งดวงเนี่ยจะกอดยังไง จะเกิดขึ้นในโชว์นี้นะครับ ตีความออกมาในฐานะการทำแฟชั่นมันก็ไม่พ้นความรักและครั้งนี้คือรักสามเศร้าลองดูนะครับว่าโชว์ครั้งนี้เรามีอาทิตย์กี่ดวงดวงจันทร์กี่ดวงพี่ลิฟก็ยังคิดอยู่ว่าจะจบยังไงให้ทุกคนกลับบ้านด้วยความรู้สึกว่ามันมีด้วยเหรอนะโชว์แบบนี้ แล้วก็คิดว่า fast fashion มันก็เป็นปัญหาใหญ่มาเพราะว่าใส่แล้วก็ทิ้งทิ้งไปทิ้งมามันก็เป็นมลภาวะ FLYNOW ก็ยังคงอนุรักษ์การทำเสื้อผ้าแบบคลาสสิกอยู่ทุก piece ก็คงจะเป็น piece ที่เราอยากให้มันเป็น masterpiece จริงๆ ทุกครั้งที่พี่ลิฟจะออกแบบอะไรดีๆนะพี่ลิฟจะอยู่ในพื้นที่ของธรรมชาติ เชื่อว่ามนุษย์เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ เราต้องเคารพธรรมชาติ อะไรที่มีผลกระทบอย่าทำเพราะถ้าคุณทำเท่ากับคุณทำร้ายตัวเอง